กราบสบายดีพ่อแม่พี่น้องเบิดสุขุสุคนสู่หม่องสู่บ่อน พบกับช่องสาวรจนาพี่น้องเอ้ยมื้อนี้อยู่ที่เชียงสูงนี่เด้อพี่น้อง <laughs> เสียงผักเติ้งๆอยู่พี่น้อง
กินต้มไก่เด้อพี่น้องเอ้ย
ป้าเพิ่นกำลังงาน
คั่ว
ผักตอนไก่พี่น้องเอ้ย
ผักในแค่จุดตัว
ผักเองเข้าดอก
เอาแม่คือปงหมอแม่
ไม่
มันจะพอกินได้
พากินใหม่
เอ้า เป็นแบบปีนปูไฟได้เนาะ
เออ เผาเอาสูตรนี้เนาะ
เออ
แล้วเบิ่งผ้าตีนมันละพอโลดพี่น้องเอ้ย โคไก่ก็ได้ ไก่แม่สลดอุ้มมาซ่านี่แหละ
แล่น เจ้าบ่ต้องเลี้ยวเบิ่งหน้าเฮา มันแล่นลงตารางแล้ว ต้มสิเฮ็ด เฮ็ดก้อยหรือเฮ็ดลาบอันนี้นะ
แล้วแต่มันสิเฮ็ด
ก้อย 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 เพิ่นว่าพี่น้อง
ก้อยไก่
ลาบไก่
ก้อยเอาแบบซอยใหญ่ๆ แล้วก็คั่นมะกอกพี่น้อง
เนาะ
ผักหอม บ่ลาบ ลาบแล้วคือว่ามันมุ่นน่ะนะ สว่าลาบในสันก้อยแล้วคือสิเขยอะหั้นนะ
โอ้ย ข้อยเอ็ดอยู่กินนั่น
ว่าก้อยคั่นส้ม
เอ็ดกินเกินป๋า
อันนี้ก็เชื่ออยู่บ่ อันสิเอ็ดอันนั้นนะ ผัก
ผักโลด เจ้าอย่าทุบมันนะ พันโลดนะ
กำลังป้อนเฮาหมอ เมนูเนี่ยได้แล้วสรุป
แม่ขวดมึงดูแม่ขี้เถ้าอันนี้แม่ เตามันเตาแหมบ
แต่บ่มีลีน ลีนมันลายเธอหนักแต่มันแล่นลง
มันลงต่ำ
หัวมันนี่ให้พี่น้องได้กินเด้อ
เอาโลดแล้ว มันสิกินได้อยู่บ่เลย
ได้
เจ้าอย่าเฮ็ดมันแล่นลงตารางได้
กูนำโลดแหละ
ใครที่สิทันหมู่ทันหมาอยู่ทางตาราง
มันเป็นแบบใดเนี่ย
เผาแล้วก็ลอกออกพี่น้อง
หัวทาบีนะใช่นอบีเห็นอยู่นะตับนะ
หัวทาบี
ห้อยป้อนลงหม้อ
กระจกออกมาก็ได้
มันบ่แตะดอก
ล้างแน่ ว่าโต ยำคักยำแน่แต่พี่น้อง ชีวิตครัวไก่ค่ะ
เพิ่นหื้อป๋าเพิ่นเอ็ดชูกินแต่ว่า กันยังหาแม่นี่
สุกแล้วเนาะพี่น้องสิออกมาซอย ซอยตอนชิ้นใหญ่ๆเอามาคั้นหมากกอก เดี๋ยวสลดสิซอยนะพี่น้อง ผู้จังหันน่ะพี่น้องเบิ่งในตาจังหันนะห้องกะมาจนเพล <laughs> จนเพลเลยตาจังหันห้องกะมา
มันใส่เหละเลยจ้ะ เละ มันอยู่ใส่เด่น
อยู่ตาราง
ห้องมาขึ้นมา มากิน
มาเด้อมาเด้อ
คงกำลังซอยพี่น้องเอิ้นกันเลยพี่น้องแค่ได้ว่าเรื่องกินเลย
ถ้าก็เอาเชื่อหมอ
ตัวต้มนะห้องก็สิต้มพี่น้องทางนั้นแหละเอิ้นกัน
คือว่าจะข้างกะหมี่
คือบ่ใส่มีดซอยเอา ใส่สูตรผักอันนั้นบ่
ซอยฮาวาก้อยมันจะซอย
โซ่อะไรมัน
สิมืดเด้อพี่น้องเอ้ย ถ้ารถออกไปอยู่ข้างนั้นน่ะเสียวยันตกซานพี่น้อง
โอ้ สารกระสานห้างห่าง สารห้างห่าง
กระเทือนสูงๆเสียประชานห่าง
อืม
ที่ไหนก็จะหาบอล
หยำเด้อหยำเลยนะ
บ่อยากไปโทรไปทางบ่
ๆบ่ได้
อืม
ไก่น้อย
ไปน้อยใช่
เด้อพี่น้องเอ้ย
ตัวใหญ่อยู่แต่อายุมันยังน้อยหั้นนะไก่ใหญ่ไว้
ก้อยไก่น่ะ
พวมกำลัง
เด้อแม่สลด
ไก่พวมกำลังมีเดือย
เอ็ดโคไก่สู้เอ้ยสู้น้องกิน
ครับ
หาเอ็ดแล้วเนี่ยมานั่งเผาเลยนี่
มีอยู่ทงเขาในโจกเอา
หากินซื่อ
ทงในนอกเลยนะปืดเข้าไปนี่แหละ
กินจังปะ
เออมันอยู่ในธงยางอันนี้มันเป็นธงยาง
มีแต่กินกับกินบ่
นั่นแหละ
จอยตอนใหญ่ๆบ่ให้มันเต็มปาก
นั่นแหละว่าแต่ว่ากินข้าวบ่แซ่บ
แม่นนะคะนะ มามันแค่ไงบ่
โอ้โหจะหาเอาหาหนึ่ง
ทำกินหนังงัวหนังควายหนังไก่
ดองไปขายบ่เด่นนะ
ยอดแล้วมันสิไปนั่นไง
ชื่อน้ำดอง
มันไปแล้วบ่
ไปเลยได้เห็นมันไปได้
มันสิไปช่วยเด็กไปหายสามปุ๊ก เอ็ดแล้วคนละแซ่บเต็มเนี่ย
น้ำดองบ่
ขวดน้ำตาลเอา
มันเอ็ดอยู่ถึงอยู่บ้านเนาะ
แก้วละเอ็ดเนี่ยเลย
จังไหนเขาอะ
หยาบแท้หยาบว่า
บ่ได้ยากพอดีกิน
พอดีกุดๆเนาะปะกอง
ก็เอ็ดน้ำเจียวหวานบ่
เขาห่มน่ะเอาไปเจ็ดพื้นเอาไปนั่งข้าวเดียวได้หาจะมานั่งตามเขาเขาว่ามีทันได้มา หวานเนี่ย
เอาใส่ตุ้ม
ผู้ทางหลังผู้ทางหลัง
เขาบอกกองขับ
ใครแต่เอาอะไรอ่ะ
เขากองขับ เขาแผลนะ
อืม
อย่าหายเหรอ เดี๋ยว
ที่บ่ละอายคนบ่
สิก้อยเลยพี่น้อง
ตัดอ้อเลย
ใช้น้ำปลาแดกเลยลวกน้ำปลาแดกพี่น้องเอ้ย
นักหนึ่ง
คั้นมะกอกคักแน่พี่น้องเอ้ยเอาออกนะกว่าอีแม่ในมันกะ
เนาะ
อย่าให้มันลายบ่หรืออย่าให้มันสม
เจ้าเงินจะกะ
ช่างอันนั้นนะผัก
โอ้เค็มหัวขา
มะขาม เออยังมาต้น
ผักบัวหัวหอมซอยแล้วแหละพี่น้อง
งามว่าเสียงไข่ จัง
กำลังกินเนี่ยกำลังแตง
ยัง
เป็นโนกับโบเซอร์ตั้งแต่นั้นประเดะ
อันนั้นนะกระปุกนั่น
นะปุ๊กนั่นเองกูเฮ็ดเป็นหยัง
ปุกน้อยแล้วกระแดะทุ่งแดงนั่น มันโหนะขางมันแล้วกูทอดใช้กระปุกไว้ พอจอยแม่นเขาเอาบ่เราอะจักแล้ว
ทงมันแตก
แต่
ช่วยน้อยหนอน้อยช่วยลายหนอลาย
ตายผลพวกเอ็ดอันนั้นน่ะยังบ่ได้แลกสว่างนี่นะ
มักหนอช่วยลายลาย
เอ้ยยัง
เอ็ดยังก็เพิ่นเอ็ดหลอกเอ็ดอันบ่ชื่อป่า
แนวกัดปลา
มื้อนี้มันไปเอ็ดอีบ่
ว่านนี่นะมีแต่มัดซื่อๆเด้อ
สิแม่นยามมันเอ็ดยา
เอาตุ่มไปโป้งใส่บัดมื้อนี้แหละสิอั่นมัด
มื้อนี้ไปล่ำ
มีปลาอยู่บ่เพิ่นว่า
มื้อนี้สิไปล่ำนะกูอะ
อืม
นำใส่ไปตามแมว
เออโหนบอยู่ไสนี่
นักทางหาม
ใครไปเอ็ดมาพัน
เอาน้ำเอามากอกใส่น่ะขาวเนาะ มันสม
เอ้า มันนิ่งเลยเบิ่งนะตุ่นมา
นี่ตัวยังไม่ได้บ่
เพิ่นน่ะเพิ่นมักแต่กระดูกเพิ่นกินเนี่ย ไปเกี่ยวข้าวน้ำหาวกันนะเบ้ากับอัน อีแก้วแก้วเพิ่นว่าซี่มันเอาใบอ้อเพิ่นน่ะกระดูกมาให้กูพอบ่คิดย่างมาเลยแล้วว่ะ ไปกินน้ำกันไม่เท้าไม่เท้าพยางใกล้มาเห็นมาเห็นอยู่ได้หาจ้าสิเอาบ่บ่สิไปเอาแล้ว โอ้ยบ่กินหาจุกบ่กินดอกเดียวนะเพิ่น
เขาหมักกระดูกเนาะ
เห็นว่าเขามักก็มีกินดอกอย่างนั้นน่ะล่ะวะ
แบบนี้ดิ
เยอะเลย
เอามักกระดูกเนาะ
ซี่มันน่ะใบอ้อใบอ้อแก้วเพิ่นว่ากระดูกเว้นให้กูเพราะว่า
ดูหยัง
เขาจะเอา
แหวเพิ่นจังดีอะแท้ๆว่ะ
กระดูกเฮ้ยพี่เนาะ
พอบ่ที่ว่าไม่เท้าไม่เท้าเพิ่นกลายมานะหันเห็นมาแหนอยู่ได้เอาบ่ที่ไปเอามาให้
ชื่องานมันก็มีผักเลยมันได้หยังกระดูกมันสดอันนั้นน้องพูดเนาะ
มันหนักได้เนาะมันย้ำกระดูกหนัก
มันนัวได้อันกระดูก
สีน่ะมันแห้วเลย
กูไม่ใช่ย่ำ ตักไตมันน่ะละวะบัด กูย่ำตีนมัน
เขียดบ่มีอยากกินตีนบ่
เหี่ยวบ่มีเขาก็เฮ็ดกินตับยิบไตมันแล้ววะเพื่อนเพราะว่ายังย้ำตีนมาโธ่เขา มาเห็นแม่ท่า มาจอบแม่ท่าอันโฉดิ
ป้าตัว ถือมาได้มันบ่หายบุญบ่นี่
ก็เลยเห็นอยู่เลย
ก็อยากกินบ่
ถ้าละ
เคลียร์ออกเนาะผู้ใดเพชรก็เคลียร์ออก
กินกระเวนกินกระคืนก็เห็น
อย่า
นั่นไว้บ่
ฉันต้องอ้อย มันมากสุด
เฮ็ดลายก็ห่วยไหพร้อมได้แน่น่ะ
หอมทองหอมใสได้กู
หอมแล้วเป็นตาแซ่บเลยพี่น้องเอ้ย
เสร็จแล้วก้อยไก่
ไม่ได้เอาผักอีเล็ดอีเล็ดเอามากินกับ
คอยเห็นอาหารแบบนี้ได้ลาย คือข้าวเหนียวแก้วมันข้าวปูนอาหารปูน
นี่ก็พอได้ก็หาเก็บก็
แต่กินน่ะนั่งอยู่ซื่อๆบัดนี้ฮอดยามกินแล้วขึ้นหาผักกินบัดนี้
กินก่อนเด้อพี่น้องเด้อ เป็นจังได๋คันมันแซ่บนะ อาเตะแบบเอ๊ะจังซี่ลาว อาเตะได้
ยกโป๊
อาเตะเคยเห็นมวยอาเตะ ยกโป๊ลาว เฮ็ดได้ เฮ็ดจางจังหน่อยได้นี่
มันเผ็ดอยู่แม่
เจ๊งมันกลัวกูเบิ่ง
คือว่าขาวขึ้นเลินนะคิดว่าเก่งมันว่าซั่นมักพริกบ่แดงเนาะ
อ๋ออันนี้มันพริกดิบเนาะ
พริกดิบก็เอาใส่อยู่
คักแล้ว
ที่หิวข้าวแน่เนาะ เปลี่ยนบรรยากาศพี่น้องเอ้ยจากที่อยู่ไร่อยู่นามาหลายมื้อ มากินอยู่
เขาเลยกินไก่ผู้โอ๊ก
ลูกป๋าว่าแล้วเขาเลยกินไก่ผู้โอ๊ก
เอ้าก็สิเอ็นอะไรซะ
แต่เก่านี่มีแต่ช่องแม่ลูกมันมื้อนี้หลายคนพี่น้อง คลิปนี้ขอจบไปส่ำนี้ก่อนเนาะพี่น้องฝากติดตามกดไลค์กดแชร์หน่อยเด้อเพื่อเป็นกำลังใจให้สาวรสบายดี
สบายดี